รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา ซึ่งต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ดูเอาดิเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ เนี่ยครับที่ว่าผมคิดไปเองเนี่ยรู้ไหมผมมาวัดนี้ได้เพราะอะไร ผมบอกกับปู่ขุนหารผมบอกไงแล้วว่าที่อยู่ผมเนี่ยคุณเป็นใครผมรู้แล้วว่าคุณชื่อพ่อปู่ขุนหาร
ปู่ขุนหารชาญชัยปู่ขุนศรีชาญชัยตำหนักขุนหารชาญชัยขุนศรีชาญชัยนาคราชนะ
แคล้วคลาดปลอดภัยเดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยพอ ไป
อยากเอาบุญไหมลูก กูองค์อินท้าวเทวสักกะขอมอบบุญนี้ไปให้มึง แล้วจงออกจากร่างเดี๋ยวนี้นะ
ใช่ไหม ใครที่มึงคิดว่าไอ้เฮียต่อร่างกูไม่จริง ให้มึงมาหากูที่ตำหนักมึงมาหากูที่ตำหนักแล้วมึงจะรู้ว่ากูเนี่ย เป็นพ่อปู่ขุนหารชาญชัย
ปคุณเดชเบญจวงศ์ครับร่างทรงขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราช รักษาลูกศิษย์อยู่ฮะผ่านการวิดีโอคอลแล้วลูกศิษย์ก็อาเจียนออกมาด้วยนะออกเมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเหรอออกเลยเหรอ
บอกด้วยว่าหลังอาเจียนออกมาแล้วอาการป่วยเริ่มดีขึ้น
อ๋อ
ทีมข่าวก็โอ้ยต้องพิสูจน์แล้วล่ะ ต้องไปที่ตำหนักขุนหารขุนศรีชาญชัยนาคราชที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
อ่า
ไปเจอกับอาจารย์ต่อฮะอาจารย์ต่อก็เล่าให้ฟังว่า อาจารย์เนี่ยเป็นร่างทรงเปิดตำหนักมากว่า2 ปีแล้ว
ครับ
โดยจะทำพิธีกรรมเกี่ยวกับการตรวจดวงชะตารักษาโรคเสริมบารมีต่างๆรวมถึงปราบสัมภเวสีด้วยนะอ้าวหมอปลามีคู่แข่งแล้วล่ะ
เอาแล้ว
ส่วนการทำพิธีกรรมออนไลน์นั้นเนี่ยอาจารย์ทำมาสัก 5-6 เดือน
อืม
ใครก็ตามนะที่มารักษากับอาจารย์เนี่ยอาการดีขึ้นทั้งนั้น คนที่ป่วยส่วนใหญ่เกิดจากเจ้ากรรมนายเวร
ส่วนมากก็จะมีเจ้ากรรมนายเวรกัน แล้วก็ เคลียร์เจ้ากรรมนายเวรว่าเขาอยากได้อะไรยังไง แล้วผมก็บอกไปว่าอ่ะเขาอยากได้ศีลแปดกี่วัน อยากให้ทำบุญแบบนี้แบบนี้ แล้วก็สุดท้ายเนี่ย คนที่มาดูกับผมเขาก็ไปทำตามเสร็จ ผมไม่รู้หรอกว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จ แต่ทุกคนก็กลับมาก็เอาไก่มาถวายตา มาแก้บนตา แล้วก็ซื้อเสื้อขาวให้ผม ผมไม่รู้เลยว่าสำเร็จหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จแต่ดีขึ้นทุกราย ไม่โอเคครับ ที่คนมาวิพากษ์วิจารณ์แต่ผมเข้าใจว่า คนไม่เชื่อ มันมากกว่าคนเชื่ออยู่แล้ว แล้วคนที่เชื่อเนี่ย ไม่มีใครบ้ามานั่งพูดเหมือนผม ร่างกายก็ปกติ ไม่มีใครมานั่งเล่าให้ฟัง เพราะว่าคนก็หาเขาบ้า